สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญจะออกมาบอกข่าวดีค่ะ เผื่อเพื่อนๆจะได้ช่วยยายเพ็ญดีใจค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญจะมาบอกข่าวดีค่ะ ข่าวดีเคยเคยบอกกับเพื่อนๆว่า จองตั๋วเมื่อไหร่แล้วจะ มาบอกเพื่อนๆค่ะ แต่วันนี้จะไปทำบุญกับน้องค่ะเพื่อนๆ น้องใส่เสื้อสีส้ม เห็นแต่แขนเสื้อนิดหน่อยอยู่ข้างๆเนี้ยค่ะ <laughs> โอ้ยวันนี้วันนี้ฝนตกค่ะ ขับรถต้องระวัง แต่พูดกับเพื่อนๆไปด้วย เพราะว่า ถนนมันใหญ่นะคะ มันก็ขับสบาย ไม่ต้องเกียร์ไม่ต้องอะไรก็เลย พูดกับเพื่อนๆไปด้วยค่ะ กำลังจะไปวัดใหญ่ค่ะ วัดไทยนอร์เวย์ค่ะ ไปทำบุญสงกรานต์เพราะว่า ช่วงสงกรานต์นี้เขาจะทำไม่ตรงวันค่ะ เพราะว่า ถ้าทำตรงวันก็ไม่มีใครไปวัดค่ะเพื่อนๆโอ้ขับรถไว เพราะว่าเขาทำงานกันค่ะ ทางวัดเขาก็เลยจัด ไม่เป็นวันเสาร์ก็เป็นวันวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆแต่วันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องสงกรานต์ค่ะ จะมาคุยเรื่อง ยายเพ็ญได้จองตั๋วแล้วค่ะ จะไปไทยเดือนหน้าค่ะไวกระทันหันมากๆเลยค่ะ จองตั๋วไปนั่งจองกับลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนเล็กเขาก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่จะได้ไปเมืองไทย เพราะว่าเราไม่ได้ไปกันหลายปีแล้ว ตั้งแต่ก่อนโควิดลงนะคะ ก็หลายปีมากเลย ทีนี้ ยายเพ็ญกับลูกได้ไปนั่งจอง แต่ก็ ต้องวางแผนด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายังไม่ได้วางแผนการเดินทางเลยค่ะ พูดถึงการ เดินทางในเมืองไทยเดิน คือนำเที่ยวในเมืองไทยนะคะ ว่าวางแผนว่าจะไปไหนมั่ง เพราะว่าลูกสาวก็สอบอาทิตย์นี้ค่ะ พอเราได้คำตอบจากลูกสาวหรือว่าจากเจ้านายของลูกสาว พวกเราก็จองตั๋วกันเลยค่ะ พอจองเสร็จวางแผนยังไม่ได้ เพราะว่าแกยังไม่มีเวลา แล้วแกบอกว่าแกจะสอบอาทิตย์นี้ค่ะ จะสอบเสร็จก็พอดีเลยเดินทางไปไทยค่ะ รับผลสอบก็เดินทางไปไทย ทีนี้แกก็ ส่งข้อความมาหาเมื่อวานนี้ค่ะแกเพราะว่ายายเพ็ญน่ะส่งข้อความไปก่อน ไม่งั้นแกก็ไม่ค่อยจะส่งข้อความมาหรอกค่ะเพื่อนๆ เราต้องติดต่อเขาก่อนเขาถึงจะติดต่อมาค่ะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า เราต้องเจอกันวันหนึ่ง ไปนั่งวางแผนกันว่าเราจะไปไหนมั่ง ไปอย่างมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าง คือถ้าไม่วางแผนแล้วมันเสียเวลานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคราวที่แล้วนี้เราไปเยี่ยมครอบครัว แล้วก็ไม่ได้วางแผนอะไรเลย แต่ครั้งนี้เราจะไป เขาเรียกว่าไปทำบุญค่ะ ไปตามสายบุญจะไปตามวัด ตามที่ ทุกๆวัดที่เราไปได้นะคะเพื่อนๆ คือเวลาเราไปหาครอบครัวเราก็ไปอยู่กับครอบครัวเนาะมันก็ไม่มีอะไร ไปไปนั่งนั่งนอนนอนไปคุยกันไปกิน ไปอยู่แต่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง กับญาติกับโยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ครั้งนี้เราจะไม่อยู่บ้านค่ะเพื่อนๆ จะไปอยู่บ้านนิดเดียว เพราะว่าพี่สาวก็ไปแล้ว คือหัวโจกใหญ่คือ แม่ในบ้านของเราไปแล้ว ทั้งแม่จริง แม่ที่สองนะคะ แม่จริงก็คือแม่ของเราเอง แล้วก็ แม่คนที่สองก็คือพี่สาวค่ะ ไปกันหมดแล้วก็เลยไม่มีผู้นำไม่มีหัวโจกในบ้านค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็ตอนแรกกะว่าจะไม่ไม่ไปบ้านนอกอะค่ะ กะว่าจะไปเที่ยวเลยทีทีนี้มันไม่ได้ เพราะว่าญาติโยมเราก็ยังอยู่และอีกอย่างหนึ่งบ้านยายเพ็ญมีหัวเมืองค่ะ มีเจ้าเมือง ท่านก็มรณภาพ ไปนานแล้ว หรือว่าเสียชีวิตไปนานแล้วหลาย ร้อยปีแล้วค่ะ เวลายายเพ็ญไปทีไรยายเพ็ญก็จะต้องไปเลี้ยง เพราะว่าท่านอยู่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะ ท่านมาปกครอง บ้านเมืองที่ยายเพ็ญอยู่อะค่ะ เพราะว่า มีแต่คนนับถือท่านเนาะ แล้วก็ปีหนึ่งจะเอามาฉลองใหญ่ครั้งหนึ่งที่ตลาดนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นมาก ใครไปก็ต้องลูกหลานไปก็ต้องไปกราบไปไหว้ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงท่านแล้ว แล้วก็อาหารที่ซื้อเลี้ยงก็ เอามาเลี้ยงคนในหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะมารวมกินรวมดื่มกันวันหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นประเพณีไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะต้องทำตามนั้นค่ะ ไม่ไปไม่ได้ค่ะบ้านอ่ะ จะต้องไป อย่างน้อยเราก็มีเจ้าเมืองแล้วก็มีญาติอยู่ก็เลยต้องไปค่ะเพื่อนๆ ไปเยี่ยมเขานิดหน่อย แต่มันก็ไม่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าออกมาบอกข่าวเฉยๆค่ะว่าจะไปไทย เดือนหน้า แล้วข่าวดีอีกข่าวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้คุณแฟน จองเวลาให้ไปตีกอล์ฟค่ะ เอาจริงค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไปตีกอล์ฟที่เมืองไทยกันค่ะ สอนจระเข้ว่ายน้ำมาสอนใครไม่สอนมาสอนคุณครู <laughs> พูดเล่นค่ะพูดเล่น <laughs> นี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปตีกอล์ฟที่เมืองไทยกันจะได้ไม่เหงาค่ะ เพราะว่าเวลาแกไปก็แกก็ไปตีกอล์ฟกับเพื่อนๆแล้วก็คนอื่น ทีนี้ยายเพ็ญก็จะไปตีกอล์ฟกับแกบ้าง แล้วก็แกก็จะไปตีกับเพื่อนบ้าง แบ่งกันค่ะ ครั้งนี้เราไปสองคน ก็คงจะไปตีกันสองคนนะคะเพื่อนๆข่าวดีคือจะเรียนจะลงจริงค่ะ จะลงสนามจริง เขาบอกว่า ถ้าสอบไม่ได้ก็มีการสอบด้วยนะคะเพื่อนๆ มีการผ่านสอบ ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะให้สอบใหม่ค่ะ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะ มันก็เป็นการดีนะคะ คือเขาเอาจริงเอาจังเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำบุญก็ให้เพื่อนๆอนุโมทนาบุญด้วยค่ะยายเพ็ญก็ออกมาพูดแค่นี้นะคะเพื่อนๆ มาบอกข่าวดี หนึ่ง จองตั๋วแล้วเพื่อจะไปไทยแล้วก็จะไปเดือนหน้า สอง จะเรียนตีกอล์ฟค่ะ แล้วก็จะไปแข่ง ไปแข่งขัน <laughs> กับผู้ ผู้สอนนะคะ กับคุณครูที่เมืองไทยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกันค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญต้องขับรถเนาะ แต่ก็อยากจะพูดกับเพื่อนๆ เพราะว่า มันหายไปนาน มันก็เลยไม่อยากจะหายไปนานกับเพื่อนๆคิดถึงค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ โชคดีทุกคนค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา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 ปิดให้หน่อย